ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ เบโด้
กลับมากับบอก9เล่า10ค่ะ ช่วงนี้นุ้ยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาช้อปปิ้งค่ะมาซื้อของแต่ซื้อของเนี่ยไม่ได้ซื้อของธรรมดานะคะ เพราะว่าการซื้อของของผู้ชมในครั้งนี้เนี่ยนะคะ หรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะช่วยโลกของเราไว้ด้วยซื้อแบบยังไงให้อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ วันนี้เราจะต้องมองหาตราที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ คือ Bio Economy นะคะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าตรานี้คืออะไร มีขึ้นมาเพื่ออะไรวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวีรพงษ์มาลัยท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพมาไขข้อข้องใจให้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.ค่ะก่อนอื่นถามเลยค่ะว่า Bio Economy ตรานี้ ต่อไปนี้จะอยู่บนผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานอะไรคะ
ครับจริงๆมันจะต้องอยู่บนสินค้าที่มีลักษณะ3ประการนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ประการแรกก็คือใช้ทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับก็คือแปลว่าใช้จากพืชสัตว์สมุนไพรต่างๆที่เกิดจากท้องถิ่นและชุมชนนะครับอันที่1ประการที่2ก็คือต้องมีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะคือไม่ทำลายโลกกระบวนการต้องเป็นมิตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่3ก็คือว่า รายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายนะฮะจากสินค้าที่ติดตราเนี่ยนะครับต้องมีการนำกลับไปบำรุงดูแลรักษา
ค่ะ
อนุรักษ์
ชุมชน
ในเรื่องของทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งหมด
อ๋อคือถ้าพูดถึงหลักถ้าพูดถึง economy หลักเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าอ้าวมีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีค่ามากที่สุด
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่ามันมีอยู่อย่างจำกัด
ครับ
แต่จะจำกัดยังไงถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สร้างทดแทนถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้าไม่คืนกลับมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นหลักการมันคือพอมีรายได้เนี่ยส่วนหนึ่งต้องปันกลับเข้าไปในการอนุรักษ์และฟื้นฟู
ค่ะ สมมุติว่าถ้านุ้ยอยากจะทำผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างข้างหน้านี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากมะละกอ
ครับ สมมุติว่ามะละกอนั้นเกิดในชุมชนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นทรัพยากรที่เป็นชีวภาพอยู่ในพื้นถิ่นนะครับ
โอ้ปลูกแบบว่านี่เลยใช้จุลินทรีย์ไม่มีสารพิษอย่างนี้
ต้ องอยู่ในท้องถิ่นคือแปลว่าถิ่นนั้นมีมะละกอเป็นทรัพยากรเป็นฐานแต่ละที่มันก็จะต่างกันสมมติบางที่จะเป็นอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าฐานทรัพยากรอยู่ที่นั่นเสร็จนะครับหลักการก็คือสมมติชาวบ้านเริ่มคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากมันนะครับหรือใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คือหยิบพวกนี้ขึ้นมาทำแต่หยิบขึ้นมาทำก็คือได้ข้อแรกก็คือใช้ทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่น
อ๋อค่ะ ใช่ ค่ะ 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 อ่ะตรงและข้อที่หนึ่ง
ครับ ข้อที่1ข้อที่ 2 ใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ข้อที่สอง ค่ะ
นะครับก็คือแปลว่าตอนทำไม่ทำน้ำเสียไม่ทำลาย
อ๋อไม่ใช่ว่าเอออาจจะปล่อยกากมะละกอลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างนี้ไม่ได้
ครับ ใช่ อันนี้ไม่ได้และ ครับหรือว่าทำทั้งวันทั้งคืนเสียงดังคนไม่ได้หลับได้นอนอย่างเงี้ยอันนี้ทำลาย
อ๋อ
สิ่งแวดล้อมกระบวนการผลิตไม่เป็นมิตรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลักการคือต้องมีข้อ2คือกระบวนการผลิตต้องเป็นมิตรไม่ปล่อยน้ำเสียไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งทางเสียงทั้งทางอื่นหมดเลย
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็3คือพอขายได้เนี่ยมีตลาดแล้วมีเงินมีรายได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมว่าเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยกลับเข้าไปดูแลระบบนิเวศที่ตัวเองอยู่
ค่ะเช่นอาจจะไปเพิ่มเป็นกังหันน้ำที่บำบัดน้ำเสียในชุมชนอย่างนี้พอได้ไหมคะหรือว่า
ครับ ครับอาจจะต้องไปดูเรื่องอนุรักษ์ของทรัพยากรพวกป่าไม้บ้างครับ
อ๋อไปปลูกทดแทน
อาจจะปลูกทดแทนใช่ทรัพยากรที่ถูกออกมาอย่างน้อยต้องถูกกลับคืนเข้าไปพอดีมะละกอเราจะคุ้นเคยนึกว่ามันเป็นเหมือนพืชเศรษฐกิจสักหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในบางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวมันจะมีผลิตภัณฑ์บางตัว
ค่ะ
ทำจากทรัพยากรในป่าชายเลนป่าชายเลนจะมีต้นขลู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบอกปั๊บคนจะไม่รู้จักมันเป็นวัชพืชอยู่ในป่าชายเลน
อือฮึ
แล้วก็พอเราเข้าไปศึกษาเนี่ยเราพบว่าชาวบ้านเขาใช้จริงๆเขาใช้ทานก็มีนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเวลาเขาขึ้นจากทะเลมาสมมติว่ามีผื่นมีเป็นแผลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เอามาทามันก็จะช่วยสมานผิวอะไรต่างๆครับอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นกับทรัพยากรชีวภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
สำนักงานเราก็มาศึกษาต่อว่าจริงๆแล้วมันสามารถไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไหมวันนี้เราก็พัฒนาให้กับชุมชนเนี่ยนะครับเช่นเป็น
ค่ะ แหมเป็นผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์นะครับก็นี่ทำเป็นครีมอาบน้ำขลู่ก็มีครับหรือจะทำเป็นเกลือขัดผิวเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ
โอ้โฮ อ๋อ
จริงๆก็ครับ
คือมันใช้มันเหมือนกับมีคุณสมบัติในการที่ว่าลดการอักเสบของผิว
ใช่ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมตอนนี้ที่เราทำอยู่แล้วก็คือ
อุ๊ยหอม ค่ะ
ลองไปดูในเชิงวิทยาศาสตร์ว่ามันมีสารอะไรบ้างที่จะสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้นะครับก็ทำงานควบคู่ไป
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยดีจังค่ะ
ก็คือเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับกลับเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือสมมุติว่าเกิดมันขายดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเกิดดีขึ้นมาเดี๋ยวคนก็ตัดขู่กันหมด ป่าชายเลน
อ้าวใช่สิคะ
สิ่งแวดล้อมก็พังหมดนะครับ
อ้าวแน่นอนกลไกนะ
ครับครับ
การตลาดทุกคนอ้าวมีความอยากซื้อก็ต้องมีคนอยากขายแล้วก็
ครับ
แห่แห่ตะโลกันไปค่ะ
แฮครับ มันจะเป็นที่มาเนี่ยว่าเราจะต้องมีตัวของการกำหนดควบคุมตราสัญลักษณ์เนี่ยเป็นตัวบอกเลย1ใช้ทรัพยากรนะครับ2 กระบวนการผลิตเป็นมิตรนะครับ3ก็คือต้องกลับไปอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับอย่างน้อยคือออกมาเท่าไหร่คนจะต้องกลับไปดูแลเท่านั้นแต่ความคาดหวังของเราคือถ้าดีกว่านั้นคือเอาออกมา10เนี่ยถ้ากลับไปได้เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20-30 เนี่ยจะดีมาก
จะดีกว่า
ครับเพราะนั้นก็เลยมองว่ารายได้เนี่ยจากการทำเนี่ยคือต้องใช้ประโยชน์ควบคู่กับการอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ ทาง Bio Economy ตรานี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานอะไรอะคะ
ครับสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนนะครับเรามีชื่อเล่นเรียกว่าเบโด
ค่ะ ค่ะ เบโด
เรียกสั้นๆจะง่ายหน่อยถ้าฟังชื่อยาวๆจะจำยาก
ค่ะ
แล้วพอบอกเบโดปั๊บเบโดก็จะเป็นคนที่ออกตรานี้ให้นะครับ
ค่ะถามว่าผู้ที่ได้ตรานี้ Bio Economy นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าเองหรือว่าชุมชนเองจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
จริงๆในส่วนของชุมชน นะครับชุมชนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเราเนี่ยทำเรื่อง R&D วิจัยพัฒนา
ค่ะ
นะครับก็ควบคู่กับชุมชนเพราะชุมชนจะมีแต่ภูมิปัญญา
อ๋อ
นะครับชุมชนจะได้รับการสนับสนุนเรื่องการพัฒนาสินค้า
ค่ะ
นะครับออกแบบบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ
อ๋อ Product นี่ว่าเออถ้าเกิดมีแล้วครูเนี่ยจะออกแบบออกมาเป็นยังไง
ครับฉลากหน้าตาจะเป็นยังไงครับนะครับแล้วก็ไอ้ทางแลบทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้คุณสมบัติมันคงทนถาวรอยู่ได้เป็นปี2ปีตามที่ระบุไว้บนฉลากนะครับเพราะว่าสินค้าพวกนี้ถ้าทำแบบพื้นฐานแบบชุมชนบางที 3 เดือน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6 เดือนเนี่ยคุณภาพมันลดลงนะครับเราก็จะดูเรื่องพวกนี้ที่ทำเรื่องมาตรฐานตัวสินค้า ทำเรื่องการพัฒนา ฉลากบรรจุภัณฑ์
เราจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความรู้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ครับแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือดูเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายให้นะครับคือแปลว่าเราไม่ได้จำหน่ายเองหรอกแต่เราก็คุยกับพันธมิตรทางการค้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เริ่มคุยกับหลายๆเจ้านะครับต้องบอกว่าก็มีผู้ประกอบการหลายรายก็ยินดีให้เป็นช่องทางในการส่งเสริมการอนุรักษ์นะครับก็อยากจะเชิญชวนด้วยถ้ามีผู้ประกอบการรายอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมช่องทางนะครับ
ค่ะ
เรามีเรื่องของด้านการเงินแต่ว่าเราไม่ได้ให้เองโดยตรงนะครับเราก็มีธนาคารพันธมิตรที่อยู่ในเครือข่าย
ค่ะ
นะครับซึ่งลงนามร่วมกันว่าจะช่วยกันพัฒนาแบบนี้ให้เกิดเศรษฐกิจร่วมกันได้
ก็ดอกเบี้ยถูกๆหน่อยในการ
ถ้าทำตามกติกาก็จะถูกหน่อยถูกแบบธนาคารนิด
<laughs> ค่ะ อาดีนะคะก็ส่งเสริมเพราะว่าชุมชนเองเขาก็แบบต้องมีแหล่งเงินทุนด้วยตรงนี้
นึงเนี่ยครับ ครับนะฮะนั้นหลักๆก็จะมีเรื่องพัฒนา R&D มีเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดูให้
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีในเรื่องของแหล่งเงินทุน
โอ้ค่ะเมื่อพูดถึงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมเองอยากที่จะเป็นผู้หนึ่งที่จะช่วยจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าที่ดีมีคุณภาพจากแหล่งชุมชนและคืนสู่สังคมคืนสู่ธรรมชาติช่วยเป็นวิถีทางหนึ่งในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องติดตามว่าในครั้งต่อไปนะคะเราจะบอกช่องทางที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยสนับสนุนสินค้าที่มีตรา
นะครับ
Bio Economy นะคะต่อไปนี้เรียกว่าผู้บริโภคทั้งหลายนะคะท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วเนี่ยเมื่อเห็นตรารับรองบนผลิตภัณฑ์ว่ามาจากฐานทรัพยากรชีวภาพนะคะคือตราอะไรและมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะเราก็จะต้องร่วมกันสนับสนุนค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวนี้จะมาบอกว่าเอ๊ะจะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้จากที่ไหนแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มาลัยเป็นอย่างสูงที่มาให้รายละเอียดกับเราว่าตรา Bio Economy นี้มีประโยชน์อย่างไรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เวลาของบอก9เล่า10วันนี้หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ